โหลด
คือมันเล่นในมันติได้ไหมมอดเนี่ย
mod มันไม่เกี่ยวไหมเหรอ mod ของข้ามเป็นแบบทำให้มันแค่สวยเฉยๆมันไม่ได้เอามาใช้อ่ะ
เหรอ
มันแต่งฉากหลังแค่นั้นเองแล้วมันจะเก่งขึ้นอะไรก็เวอร์อันนั้นเวอร์ไป
เสียเวลา2 วัน
ทำไมอ่ะ
มอดเนี่ยนะ
อ๋อเออต้องมาใช้เวลาแบบมาทำเองอ่ะไอเออรูปอะไรที่เราต้องการอ่ะ
อ่า
อืม
เออแปะตามตึกเนี่ยเหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ แต่ทำตึกยังสวยอ่ะแก้ได้ก็แค่บางจุด อ้าวกดผิด
เอารูปการ์ตูนไปแปะก็ดีมึงอ่ะไม่พ้นการ์ตูนอะมึงอ่ะ
อืม แน่นอน
บ้าการ์ตูน
จะเอารูปอะไรจะเอารูปนั่นน่ะจะเอารูปเอวงเอบีไปแปะอะบ้าเปล่า
ตะคุ ไอโอตะคุ ใช่ป่ะเองมันคุ
อืมคุกคุแล้วก็
<laughs>
ใช่ปะล่ะ
เอ้า หรือไม่ก็เก็บกล่องไว้ดิเก็บไปนี่ทำไม
ยิงแข่งเหรอ
เองเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้แล้วเหรอ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนในไฟเบอร์ไปเลยไง ยังมาติดใจทำไมเน็ตตรงเน็ตตู้อีก
อ๋อ เรื่องนึงนะ ไหนเนี่ยข้ารออยู่อะเนี่ย
เออให้ต่อให้ไงต่อให้
โอ้ยอื้อหือสัตว์เอ้ยแท็กซี่
แท็กซี่นี่แหละเมืองไทยดีมากเลยเรียกไปไหนแม่งก็ไม่ไปสั่นหัวตลอด
เซ็งแม่ง
บอกว่าส่งรถครับเติมแก๊สอ่า
<laughs>
ก็แล้วแต่นะ
กูไม่เคยนั่งแท็กซี่นานมากแล้ว
อ๋อแสดงว่าขึ้นแต่รถเมล์
เออ ว่าจะหารถขับแล้วไม่นั่งแล้วรถเมล์
นะ หาแลมโบสักคันหนึ่งขับแบบ แหลมเลย
มึงเอามอไซค์ให้สักคันหนึ่งก่อน
เนี่ยโอ้โหเข้าก่อนเข้าไปใช้ก่อนช่วงพิปา
อะไรวะโหโคตรโม้เลย
เอาจริง
เลยอดตีเลย
เล่นดับสเต็ปร้อยแล้วกัน
กากกากแบงก์กาก
อะไร เองมันนั่นน่ะอินดี้อ่ะ
ครับ ดีโถเอ้ย
ปืนเดียวเดียวซีด้วยนะ
ดับสเต็ปอะนะ
มันมีสองอันมันมีสองอันมันมีแบบธรรมดากับเดียวซี
อ๋อ DLC กับธรรมดาต่างกันไง
มันต่างกันที่เพลงที่มันออกมาแหละแค่นั้นแหละ
อ๋อมันเลือกเพลงได้นะ
มันจะมีเพิ่มอีกมาสี่เพลงมี death metal แล้วก็อะไรอีกสามเพลงไม่รู้
แล้วเพิ่มเพื่ออะไรวะ
เท่ๆอ่ะ
ไร้สาระแล้วมึง
โอ้ไอไม่รู้จากคุณค่าของเพลงแล้ว
จริงเปล่า
ถึงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
นี่แม่ง แต่ทำ quest หลักเลยอะ
อืม
ถ้าไม่ได้ทำ quest หลักนะแต่
กดเองเลยเป็นไง quest อะไรวะ
ไม่รู้ quest หลัก
Bring a downed hotspot online.
อ๋อ quest นี่เหรอยัง ไม่ถึงไหนนี่หว่า
Once you have a CID from them,
<laughs> เออก็ ดีดิ
get it to a safe spot and wipe its old programming.
โอ้โหก็ บอกแล้วว่าข้าเพิ่งจะ ใหม่ๆเลยแบบ
อ๋อ
Go back to that first hotspot you took down.
ว่าข้าเล่นไอ้ นั่นจบไปแล้ว ไอ้ DLC อ่ะ
You can get a CID there.
เออรีบรีบไปไหนวะน่ารอ
Just shoot the guards and heal myself, right?
พร้อมกันนะ มันไม่ เร้าใจ มันไม่ตื่นเต้นมันรู้แล้วไง
Tell me something. Can this AI guy get a body in the
ว่าเป็นอะไร
เอ้าเองก็เล่นอีกข้าไม่
real world too?
spoil เองแต่มันก็
At this point, it's entirely digital.
ไม่มีอะไรมากนะ
You could download them to your phone if you wanted.
<laughs>
Why?
เห็นมันแพงเห็น
Will just
แพงอะไรเองซื้อแฟรนไชส์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงตัวเดียวซีมันเนี่ย มาถึงแล้ว
Along with the CIDs, the Zin are transporting a prototype for a contained forced
มันให้ค่าทำอะไรอ่ะ
มันให้
recursive feedback projector.
ซิล
ป้องกันอีก
Kinsey,
กัน
ให้เอาไอ้เนี่ย
that sounds like a whole lot of bullshit.
ห้าตัวเนี้ยสุ่ม
Bounces from one target to
คืออะไรวะเนี่ย
เนี่ยดูว่า
another to another to another like a pinball racking up a billion points.
ทีเดียว ดับพระเอกมา อืม
Well,
ทีเดียวดับ
okay then.
เอา
อะไรทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เนี่ย มันแหลกมันเลยช้าหน่อย
Be careful not to damage all the CIDs. I don't know when or if we'll get another chance to get one of these.
แต่เอง อะเลือดหมดแล้ว
Don't worry your pretty little head, honey. I got this.
อืม
ข้าเมเวอร์ข้าไม่ตายหรอก
ปืนนี่ยิงยากดิ อืมโดนป่ะไม่โดน
Ain't nobody can take me.
โดน
Which one of these CID things?
Don't pin this on me!
Maybe they're all factory rejects.
เนี่ยได้ แล้วมั้งใช่วะใช่ดิ
Please don't blow up on me.
เออเออนั่นน่ะตัวนั้นเนี่ย
มัน
Is this going to take forever?
I won't know until I crack open the device and see how it ticks.
ปกป้อง
How about we do this right here?
Keep an eye out while I work on this.
โอ้ไม่ ชอบปืนนี้เลยมันแทนไอ้นั่นข้าได้ไงเนี่ย
I guarantee the Zin have a way of finding these devices remotely.
ก็เปลี่ยน
Here comes
มันมาแทน
ปืนอื่นเดี๋ย
trouble.
sniper ข้าได้ไง
Don't let them take the CID!
เปลี่ยนปืนเนี้ยยิงหัวมันเลย
Work fast.
เนี่ย <laughs> มันแปะที่หัว
Good to be the president.
ปืนนี่ดีกว่า เดธเมทัล ดับสเปซ ไฟไหม้
แล้วสเต็ปสีดำอะนะ
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินอยู่ ไม่ข้าขโมย
ขโมยแล้ว
รถมันไม่ได้อะ
หมายถึงอะไรหยิบ
พอยิงตายก็ไฟไหม้อะ
ขโมยอะไม่ได้มั้ง
Finish yet?
Would you like to take over?
อืมก็ ข้าอยากขโมยรถมัน
I could shoot aliens for a while.
เดี๋ยวเล่นไปเล่นมามันก็ได้เองแหละ
Fair enough.
ไม่เอาข้าจะขโมยตอนนี้ เอ็งยิงอะไรของเองวะเอ็งจะยิงโดน
ก็ห้องมันแหลกอะเน็ตยังกากไง
โอ้
Almost done.
ยิง นิดเดียวเอง
Kinsey, where are we on this?
เนี่ยขนาดเองไม่ได้ห้องค่ายเองแหลกเลยแต่ก็นี่แต่นี่ก็ไม่แหลกเหมือนกันนะต้องไปเล่นมันเตี่ยถึงจะรู้เลยว่าใครแหลก
หรือวะ
ไปเลยอ่ะเออไปดีกว่า
Once Sid's working.
It. Speaking of which, who do you want to grab first?
แผ่น
Pierce? Shaundi?
Well,
เอ็งไม่ลองเอามด ออกมันจะเลื่อน
I think we should get Matt.
Miller? Oh my god, why?
ไม่เกี่ยว อ่ะมันเหมือนเดิมเหมือนเดิม
Boy,
แสดงว่าเครื่องเอ็ง กากอยู่แล้ว
hooked up with them was temp.
ภาค 4 อ่ะมันจะกินสเปคของภาค 3ไปลองภาค3
He's a useful guy. He's too big, even for you, Kinsey.
นี่โคตรลื่นอ่ะปรับสุดอ่ะ
I want to get you some backup.
ภาค 4 นี่มันกระตุกไง
I'm doing just fine without Matt Miller.
มัน เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาเยอะแล้วก็ภาพสวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
Thank you.
Just
หน่อยหนึ่งเพิ่มทำไมวะ
Got some style.
เหมือนคล้ายมันเพิ่มเงาเพิ่ม อะไรอ่ะเออ
I'm here. I just need to clear these Zen out
like I'm
แล้วเพิ่ม
first.
back on the farm.
เอฟเฟกต์เวลามันระเบิดอ่ะยังสวยก็ใช้ได้อยู่เนี่ยระเบิดปึ้ง อ้าวตายละแหลกนี่หว่าเองตอนแรกมันยังไม่ตายเลย
Mash the button and
Excellent.
How's it coming?
ปักปัก เครื่องมันช็อตวะเนี่ยเปิดให้
ไม่รู้ดิ
Something on your mind, Kim?
<laughs> ปกป้องอ่ะ
There might be additional access points we can use.
มันหลอกเราเลย เวลา
ตอนลงมันกี่นาที
แป๊บเดียวรอประมาณ5 นาทีได้มั้งเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยมันจะมีพวกนี้มามีเรื่องโง่ๆเนี่ยระเบิดเดียวก็ตายห่าหมดแล้ว บึ้มบึ้ม
ระเบิดอะไรวะ ไฟเหรอ
เอเลี่ยนเออใช่ใช่ไม่ใช่ระเบิดมันเป็นระเบิดอะ
เหรอ
เวลาแบบปล่อยพลังไปปุ๊บแป๊บนึงมันจะระเบิดอะ
เหรอ
ระเบิดหมดเลย มัน
DLC ป่ะวะ
อาจจะใช่มั้งปล่อยมันไม่มี
Hits just keep on coming.
ไหมเหรอ
อ๋อไม่มี
เออนั่นแหละมันจะเป็นเดียวทีแล้วแหละ เออโหดแหละโหดใช้ได้เลยเดียวตายห่าหมดเออแต่มันโหดเกินนะ
ขี้โกงเกินไป
แบบพูดง่ายถ้าคนอยู่หรือรถอยู่เยอะๆอ่ะเออทีเดียวอ่ะหายหมดตายหาหมดระเบิดหมด เอาอยู่นิ่งๆอีกมันมาเต็มเลย
เอาค่าปล่อยให้เองข้างไงเองมีหมวด โหดไหมเหรอ
หมดโหด
ค่าขับรถเหรออืม
เอากำลังจะเข้าไปจับทุ่มซะหน่อย
อืม
ชอบมัน
อืม
เฟี้ยวอ่ะ
อืม เฮ้ยยานมายานมายานมา
แม่ของแม่ใช่ปะ
คืออะไรวะ
เอายาน
กูตึบกับ มึงเลยมุก
And it's on.
There's a second access point out further.
มุกแม่งแบบ เกี่ยว
ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะถูกมั้ง
เกี่ยวจริงอะไรจริงแบบ
เอ้ยแม่ของแม่หรือแม่ของพ่อวะจำไม่ได้ช่างแม่ง
แม่ของแม่ยายอ่ะโอ้
เหรอ
Practice makes perfect.
เออถูกอะ
นี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาไม่เคยเรียกไงเขาไม่มีแล้ว
I'm at the second one.
เองเรียกอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีแล้วก็ไม่เรียกไง
ไม่ได้มีชื่อคนจริงเขาไม่ได้เรียก กันอ่ะอาม่าเงี้ย
All right, both load
เออถ้าคนจีนเขาอาจจะเรียกอาม่าใช่ใช่คนจีนเรียกอาม่า
Much faster. Much, much too fast.
เขาจะเรียกเป็นไอ้
Sid is overloading.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
Overloading?
Overheating!
โห เลยมึงแค่นี้ยังใส่มุกอีกกับหมาอีกแกเนี่ยกูระตึบจริง
Get to him and cool him down!
เห็นมันใส่อะไรก็เลยใส่เข้าไปหน่อย เฮ้ยฟีดอ๋อฟีดเองก็ได้จัดไป
So it should be much more stable now.
มันร้อนเกินไปเหรอ
How much longer on this damn download?
มัน นั่นหมายคล้ายแบบ
3 minutes.
overclock จนเครื่องแฮงอะ
Don't mind me, I'll just stay in here.
โอ้ยฮี
แม่ง overheat เออ
Oh, murder bot?
แช่แข็งซะไอหุ่น
Murderbot? Oh,
robot
wow.
Honey, oh, wow, doesn't begin to even cover it.
ไอเนี่ย โหดนะเว้ย
จริงเปล่า
ก็แล้วแต่
You think we could get Sid a scare Killbot body instead?
Do you really
อ้าว
ปืนอะไรวะ
want to give some rogue AI an exoskeleton equipped
ง่วงเหรอ อยู่ดีลงไปนอน
ถ้าหยิบปืนอะไรของมัน
with a complement of weapons and a history
มาก็ไม่รู้
โอ้ปืนมันเกรียนอย่าไปเล่นเลย
of violence?
Good point.
Besides, I already found a real CID body for him on the ship. So, you know, synchronicity.
ยานมา ยายมาอ่ะยายเอ้ย ติดแล้ววะ
เอ้ยยานของข้า
ยิงไปทีเดียว
เอ้ยยานของข้าเอง
<laughs>
ทำไมวะกำลังจะขโมยเลย
เอ้ยเดี๋ยวมันได้หลังๆมันได้ ไม่ต้องเกรงใจเลย
ได้มันได้ แล้วแต่ข้าจะขโมยไง
Oh my god, why does this hurt so much?
เลย
Personality transfer at 74%.
เอ้ยไม่โดนมาโดน เอาแช่แข็งให้ จัดการ
Better you than me.
อยู่นู่นอีก
ปืนมันโคตรสายเลย
อืม
Data bottleneck encountered.
จริง เฮ้ยจับค่ะ
อะไร ยานเหรอ โอ้ยไม่โดน ใครเขาให้ขโมยวะไม่ขโมยไม่ได้
ขโมยได้
ขโมยไม่ได้บอกแล้ว
ใครบอกขโมยไม่ได้วะ เฮ้ยยิงมันร่วงทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ขโมย
โอ้โห เฮ้ยมาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว โอ้ยถ้าสองคนอะกระจอกเลย
None of these guys?
อ๋อตัวเขียวที่ให้พลังดูดเหรอ
อืม
Kinsey!
Take him down and I should be able to transfer some of his powers to you.
เอา สองคนอะกระจอกคนเดียวอะ
แล้วทำไมมันไม่เข้าอ่ะข้ายิงมันแล้วนะ
ยิงมาแล้วก็ต้องใช้ปืนยิงไง
ก็ข้าใช้ปืนบอมยิงมันอ่ะ
ต้อง แสดงว่าปืนกากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูปืน
มันเปลี่ยนให้ข้าไม่ชอบเลย
แม่งวาร์ปเลยอะ
มันตบข้าเว้ย
ตายแล้ว โอ้ ยิงไม่ทันอดรอเลย
อ่อนไปอ่อนไป
Its shields are up.
อ่อนเหรอ
Use your power.
แช่แข็งแม่ง อย่าคิดว่าเท่ได้คนเดียวต้องค่อยดู
Whoa, this is...
โหกว่าจะ ได้มา
Is my brain on fire?
จบไปแล้วนะ quest หนึ่งเอายังไม่จบว่ะมาซ้อมก่อนนี่เอานี่ดีกว่าพลังสายฟ้าโหด ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
That's rather pretty looking.
Yeah, it has more clusters in it.
เอา
Pick it up with your mind and smash it open.
อ่ะสายฟ้าเป็นไงอ้าว อยู่เฉยก็เสียพลังได้ บึ้ม
Nice.
ทำอะไรอีกอะ
ก็ quest ต่อไง quest หลัก มันให้ไปซ้อมอะไรทุกอย่างอะ ซ้อมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะหรือว่าซ้อมไปแล้วเนี่ยถึงละ อ่ะ กดไปอ๋อรู้ละ
Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder!
เกงกี คน
Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Zinyak.
That's right, folks.
รถไหนวะ
The Maven of Mascot Mayhem has
เอ้ารถ
คนเยอะแยะ
teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience.
As folks at home know, by exploiting weakness, they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.
รถมาไป คน
I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak.
เอง
This should make for an interesting addition to the Genki family of games.
ปาไป คน ร
Right you are, Bobby.
ถ
So let's meet our contestant,
คน
the winner of Genki Bowl 7, and our favorite contestant,
หมดยังหมดแล้ว
the President of the United States.
I'm
รถอะ
High action and lots of flailing bodies.
นี่รถ อ๋อมีอันนึงเหรอ
Makes you and
เออ
for our
Excellent job, Mark.
It's a command prompt. Just give me a second.
โนคลิป
drop แทง
Here we go again.
แทมสองเป็น
Damn it! The camera's screwed up.
แท้ง 2D
You just have to deal with it.
Nothing I can't handle, sugar.
เหมือนเกมใน
อืม
Battle City สมัย
Gonna give me a hand. What?
I'm trying, but I'm not used to the
ก่อนเลย
อืม
code they're using.
เคยเล่นปะเอ้ ย
โค
Give me a sec.
อะไรนี่ข้ากำลังเรียนอยู่เลยนะเนี่ยซีพัดพัด
เออใช่
ตัวแปรหนึ่งที่สามารถเก็บค่าได้หลาย
Oops. Sorry.
ใช่ใช่
ค่า
Slipped.
มันจะเก็บค่าสองมิติก็ได้
หนึ่งมิติสองมิติสามมิติ แต่ค่าเรียน
โอ้โคตรปวดหัวเนี่ย
ค่าเรียน
อย่าไปพูดถึงเลยแม่งไง
แค่แค่สองมิติก็พอละ
สองมิติก็ปวดหัวแล้วแนวตั้งแนวนอนอ่ะแม่งกว่าจะวาง
เยอะ
Now we're talking.
ยังไง 3D แทง
There should be 3 data towers controlling the security of the Max prison.
อันนี้ 3D ละ 3D นี่ก็จะเป็นของจริงอ่ะ ใช่ป่ะล่ะ
Nothing fancy. Just blow 'em up, right?
เรื่องเมื่อกี้ 2D ก็คือ
Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone.
เห็นแค่แบบบน ล่างอะไรเงี้ย
2D ก็
I must say,
2D เยอะแยะ
I am amused.
Price go the module epic bird เอ้ยรถพัง
เอาไอ้รถถังออก
ค่ะ
โหแล้วไอ้คันนึงมันจอดนอกฐานเลย
Yet,
มันอยู่ที่ฝีมือเองแล้ว
though this attempt is as futile as it
ตามค่าทันบ้างใครยิงกู วะ
ขับรถไม่เก่งด้วยสิประเด็น
becomes more than just a zinc
โทษอะไรไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เอ้ยทำไมตอนเล่นคนเดียวมันดีกว่านี้วะ
To the last syllable of recorded time.
เกี่ยวเปล่า
เกี่ยวดิตอนเล่นคนเดียวมัน
And all our yesterdays have lighted fools the way to dusty
ได้กว่านี้ ไม่ได้อ้างเลยพูดจริงพูด จริง
<laughs>
A poor
ก็แง่ล่ะเองเจอกับคนเก่งกว่าเองก็ต้องกากกว่าเนี่ยก็ของแน่นอนอยู่แล้วถูกป่ะ
on stage, and death is her no more.
ดูนะเดี๋ยวมันดูนะใครนำรู้ เลย
โอ้โห
It is a tale told
เองเนี่ยข้ายังไม่เจอเลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยรถถัง
by an idiot
สาด
with a sound.
มาขวางหา พี่เหรอเฮ้ย
Honey, you talk.
However,
ให้เลือกมันจะเอา
and I will release the humans whom I have corrupted.
อ๋อสองอย่าง
จะอะไรสักอย่างนี่แหละ
I will give them amnesty
ที่ให้เลือกสองอย่าง
and even a ship from my fleet to do with as they see fit.
จะฆ่าคนหรือว่าจะเอาไอ้ นั่นไว้
In choosing this door, you
ไอ้ผมดำๆอ่ะ
ให้ค่าหรือเก็บอ่ะ
will willingly submit yourself
เออให้จะให้ฆ่าหรือเก็บมาแหละ
ก็ต้องเก็บดิ
to execution.
ก็ต้องเก็บไง
This is the moment where you can prove to be the
ถ้าค่าทิ้งทำไง อ่ะ
ลองปะล่ะฆ่ายังไม่ลองไง
savior of humanity.
ข้าก็ไม่เคยลองเหมือนกัน
เดี๋ยวลอง
This
วิ่งไป
is your life as it led you to this point.
เข้านะ
All
เออไปไปไป มาเกมจบเลยเหรอ
เฮ้ยเข้าแล้วโอเวอร์วะ
ไม่รู้อ่ะ น่ะมิลเลอร์เฟสเฟล
น่าไอชีวิตปลดล็อก น่า <laughs>
ฮ่าฮ่า
ปลดล็อกปลดล็อกเหมือนกันปะ
มันบอกว่ามึงอ่ะเลือกทางได้ห่วยแตกมากมันบอกงี้มันบอกว่าไอ้ซินแยกมันโกหกมึง
Will you choose a path to extinction
เออตอนแรกก็เลือกทางฟ้าไง
as a savior?
อืม
แต่นี่
Ours is not to reason why.
ไปเลือกทางแดงไปฆ่าเขา
Ours
ลืมดู
เรียบร้อย เวลไม่ขึ้นเลยเรียบร้อย